แหละ
เอาแล้วครับ จังหวะนี้สันแปงแข่งว่าว
เอาแล้ว ตอนนี้ครับตอนนี้
อันนี้แกนที่ชาวนะ
<laughs> เอาแล้วครับเอาแล้
จังหวะนี้โอ้โหแกนแรกโอ้โห
ว ลูกกลมๆมีลมข้างในนะครับโอ้ย
ลูกกลมๆมีควันอยู่ตั้งในนะครับ
มีประทัดเรียบร้อยนะครับ
ต้องจังหวะนี้แกนประทัด
ตอนนี้
ลงมา
มาแล้ว ลูกเล่นลูกแรกจังหวะนี้
ลูกเล่นแกนแรกย้อยลงมาแล้วครับ
ย้อยมาแล้ว
โอ้ย อันนี้เป็นหน้าของ
โอ้โอ้โอ้
คิงคองกับมังกรโอ้ยสุดยอดครับมาแล้วจังหวะนี้อุ้ย
โอ้ยลูกหมุนครับลูกหมุน
โอ้ลูกหมุนลูกหมุนโอ้โหสวยงามมากครับลูกหมุนสวยงามมาก นี่ได้คะแนนเพิ่มครับบางที
ได้คะแนนครับได้คะแนน
โอ้โห ลงมาแล้วลูกหมุนโอ้ยสวยงามมากสวยงาม
ลูกนี้ศอก
เอาแล้ว เข้าแทงโอ้ย
โอ้ไม่ใช่ครับโอ้ย นึกว่าฟอร์มมวยนะครับมัน
โอ้ยสับประกอบครับตรงนี้ แย้มขวา
เมาเลี่ยม
โอ้ยแย้มขวา
เมาเบียร์
แย้มซ้าย
หมดลึงครับหมดลึง
เฮ้ยหมดใจ
น้ำตกครับ
เฮ้ยติงนางน้อยยังบ่ตอยติดเขียว
น้ำตกตก
น้ำตกพระโบสมัดเอาอ่ะบะเจ็ดมัดติดท่านหนึ่ง
นะ
ไม่เด้อ